การหนึ่งที่จนถึงวันนี้ คนในพรรคเพื่อไทยก็ไม่ออกมาพูดถึงเลย ไม่ออกมาชี้แจงเลย ก็คือเหตุการณ์ในวันที่ไปสมัครรับเลือกตั้ง แล้วมีคนออกมาตะโกนนะ
อืม
ว่าเนี่ย เขาเนี่ยติดคุกแต่พวกคุณเนี่ยคือพวกจอมปลอมนะซึ่งใน
ค่ะ
TikTok ในโลกออนไลน์เจ๊จุกคลองสามก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติม
ค่ะ
นะพลาดหัวข่าวก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติม นั่นคือคลิปนี้ครับ ณัฐวุฒิไม่พูดถึงสื่อก็ไม่มีการพูดถึงก็คือนพรุตกลุ่มพิราบขาว ที่เคยต่อสู้ร่วมกับคนเสื้อแดง ออกไปตะโกนหน้าอุ้งอิง ว่าตนเองเนี่ยถูกหลอกให้ติดคุก2 ปี 8 เดือน
อืม
นี่จำได้ไหมวันนั้นเนี่ย
จำได้
ของปลอมต้องไม่ได้ พวกคุณไม่ใช่ ผมเคยนั่งจะไปพวกคุณไม่ใช่ พวกคุณไม่ใช่ พวกคุณไม่ใช่ พวกคุณของปลอมของปลอมต้องไม่ได้ คุณต้องแพ้ ของปลอมคุณไม่เคยต่อสู้คุณไม่เคยออกเรียกร้องจากใจคุณไม่เคยติดคุกผมติดคุก ผมติดคุก ผมอยู่ในเรือนจำพวกคุณไม่เคยไปดูผม พวกคุณของปลอมผมต้องมารู้มีข่าวพวกคุณของปลอม คดีนายกไม่เคยต่อสู้คุณมาเรียกร้องวันนี้พวกคุณของปลอมทั้งพรรค ของปลอม ไม่สมควรเป็นรัฐบาลไม่สมควรได้ ผมจะต่อสู้กับพวกคุณไม่ให้พวกคุณได้เสียง เพราะผมเป็นคนยุบพรรค ของปลอม ของปลอมของปลอม ของปลอม รับทุกพรรคครับพรรค พวกคุณของปลอม ของปลอม ของปลอม
เดอะเมตตาดีเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
นำเสนอคลิปนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าหักหลังเสื้อแดงครั้งแล้วครั้งเล่า หลอกเสื้อแดงไปเผาเมืองเผาเลยพี่น้อง ปล่อยเสื้อแดงติดคุกถีบเรือส่ง โหนศพเสื้อแดงเอามวลชนที่ติดคุกเป็นตัวประกันหวังนิรโทษกรรมคดีคอร์รัปชันของตัวเอง
อือฮึ
นี่คือข้อความในเพจเดอะเมตตาดี
ค่ะ
แล้วคนนี้คือใครเจ๊จุกบอกว่าคนนี้คือคนที่ ไปบุกบ้านสีเสาเทเวศ ร่วมกับนปก.ในขณะโน้น
ค่ะ
ปี 50 แล้วเหตุการณ์นั้นก็มีณัฐวุฒิใสเกลือนะฮะอยู่ในกลุ่มด้วยแล้วก็ถูกดำเนินคดี ตอนนั้นเนี่ยเขาใส่เสื้อสัญลักษณ์สีเหลืองอันนี้ไม่ใช่พันธมิตรนะ
ค่ะ ค่ะ
นปก.เนี่ยมี
อืม
จักรภพยุคโน้นนะฮะ
จักรภพ เพ็ญแขค่ะ
แล้วก็ไปก่อเหตุที่หน้าบ้านสีเสาเทเวศฮะ
ค่ะ
งัด ตัวหนอนขว้างปลานะฮะสไลด์หรือเอาแนว แนวกั้น
เออของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจออก
นะ ของเจ้าหน้าที่มีภาพไหมฮะ
ค่ะ
หรือเอาแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ออกนะ แล้วก็ผ่านเข้าไป
ค่ะ
งัดเอาตัวหนอนถล่มกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ จึงต้องมีการสลายการชุมนุม
ค่ะ
นะ ไปดูเหตุการณ์เลยฮะที่ตรงบ้านสีเสานะฮะ นี่ฮะอันนี้คือปี 2550 นะฮะ นี่ คันธงขวดน้ำอิฐตัวหนอนปูถนนแผงเหล็กนะ ตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ในขณะนั้น
ค่ะ
นะ นี่ แล้วคนที่ไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาดูคู่กันทีนี้คนที่ไปประท้วงเนี่ย ก็คือหนึ่งในคนที่ไปเคลื่อนไหวกับนปก.แล้วก็ถูกศาลตัดสินลงโทษจำคุกด้วย นะ นี่คือนพรุตนะแกนนำกลุ่มพิราบขาว นะถูกจับกุมแล้ววันก่อนเนี่ยเขาจึงไปประกาศไง
ค่ะ
พวกคุณไม่เคยต่อสู้ นะแล้วมาหวังใช้พี่น้องคนเสื้อแดงอีกนะผมเนี่ยติดคุกนะ เนี่ยอันนี้คือที่มาที่ไปว่าเขาเป็นใคร
อืม
นะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวจริงในกลุ่มแนวร่วมที่เคย รับใช้การเมืองหรือทำประโยชน์ในทางการเมือง ให้กับการเคลื่อนไหวของฝ่ายระบอบทักษิณ
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวปลอมแฝงตรงแฝงตัวอะไรมา
อืม
นะแต่เดี๋ยวคุณณัฐวุฒิไม่พูดถึงเลย
ค่ะ
ไม่ตอบโต้ไม่พูดถึงเลย นะ
ทั้งพรรคแล้วค่ะ เงียบเลยนะคะ
แล้วรายละเอียดเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับเสื้อแดงเนี่ย
ค่ะ
นะ คุณไทยกรเนี่ย ได้มีการพูดคุยกับอดีตแกนนำเสื้อแดงแนวร่วมเสื้อแดง
ค่ะ
แล้วก็เปิดใจเลยว่าเคยสู้
ครอบครัวมาตั้งพรรคการเมืองเพื่อคุมการเลือกตั้ง
เพราะไม่รู้ ว่าเขาจะทำเพื่อครอบครัว
ไปสู่รัฐสภา
สืบทอดนายกรุ่นต่อรุ่น
เพื่อเลือกนายกมา บริหารประเทศแล้วก็ปกป้องคุ้มครองธุรกิจของตัวเอง
มันไม่ต่างจากเผด็จการพาประเทศดิ่งเหวนะ เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนนะเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่แรกนะ
นั่นหมายถึงว่าคนในครอบครัวจะต้อง
ปไตย แบบครอบครัวนั่นหมายความว่าครอบครัวมาตั้งพรรคการเมืองเพื่อคุมการเลือกตั้ง ไปสู่รัฐสภาเพื่อเลือกนายกมาบริหารประเทศแล้วก็ปกป้องคุ้มครองธุรกิจของตัวเอง
ครับ นั่นหมายถึงว่าคนในครอบครัวจะต้องไปเป็นผู้นำประเทศไหม
ก็นี่คือธุรกิจครอบครัวไง การเมืองแบบครอบครัว ประชาธิปไตยแบบครอบครัวก็จำเป็นที่จะต้องเอาครอบครัวตัวเองขึ้นไปสู่อำนาจรัฐนั่นก็คือผู้นำประเทศ
ครับ ครับ
พรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชน
ครับ
พรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชนนั่นก็คือตัวแทนคือคุณสมัคร
ครับ
เนี่ยนี่คือ
แล้วก็พรรคเพื่อไทย
เหล่าแกนนำแนวร่วมเสื้อแดงทั้งนั้นนะ
ก็เอาคนของครอบครัว มาเป็นผู้นำประเทศเป็นหัวหน้า
ค่ะ
ฮะ เพราะ